สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ
อืม เออ
ภูเงินไปไหนภูเงิน
นี่สั่งแคสไปหาไหม ไม่ว่าจะให้ กี่ถ่ายรูปตะขอให้ปาล์มมาพี่จะสั่งตะขอ
นั้นเขากำลังที่บ้านกีพอดีเลย
ใช่
อ้าวพี่บารมีไปไหนพี่
คนขาย
ใช่บอก
บารมี
เออเขากำลังขายของให้ฟังอยู่ไม่รู้อ่ะเต็มอยู่
ฮะ
ไม่รู้ว่านั่นเต็มอยู่
บอก
เออที่บ้านกี่เลย
อุ้ยนั่นทีไหนไปเบิ่งว่ะ มิกเอาตะขอหน่อยไปทุบใส่เบิ่ง
ผมอยู่บ่แล้วก็สั่งบอกสั่งสั่งเขาทำก็ได้ตัว
มันมียาวๆเหมือนไอ้ปาล์มไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีมันมีบอกเนาะ
ก็อยากได้ไหมไม่สั่งเขาทำ เขาอยู่บ้านกี่เลย
ไปไปเอาไปเอาไปไปเขาเลยไป ไป
น้องภูสวัสดีครับ เฮ้ตาเลือกทำอะไร ทำอะไรครับ โอ้โห ต้นไม้จะหักแล้วลูก สวัสดีครับผม ไอหมูอ้วน <laughs> รู้จักเล่นต้นไม้ด้วย พาออกเดิน ออกเดินออกกำลังกาย อ่ะดูให้พาออกเดินเล่นนะคะ โอ้โห กลายเป็นช้างแดงแล้ว อ่ะสนุกสนุก
ไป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 
เอาเอาแม่ใบเฟิร์นเสาไฟเสาไฟแม่ใบเฟิร์น <laughs> แต่ไม่มีไฟหรอก ถูไม่ได้แม่ใบเฟิร์น เดี๋ยวเสาไฟฟ้าจะหักเลย โอ้โห เด็กอะไรนี่ โอ้โห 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 เล่นดิน <laughs> เล่นดินแบบแก้มแดงเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้เอามีทำแบบนี้ด้วย <laughs> พวกเงินลูก ลูกจะตัวแดงไปหมดแล้วนะ อ่ะอ่ะได้ก้อนดินแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห มี มีการโยนมาด้วยนะคะ เกือบโดน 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 ไม่ค่อยซนเลย โอ้โห เล่นดิน โอ้โห เก่งแท้ นับวัน เล่นดินแบบเก่งมาก เอารถ รถ รถมา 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 รถมาเด้อ อ่า หูกลางเลย <laughs> โอ้ ล้ม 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 <laughs> ตามแม่ไม่ทันแล้ว ก๊อกน้ำก๊อกน้ำด้วยก๊อกน้ำก๊อกน้ำ สงสัยอยากไปกินหญ้าอยู่ฝั่งนู้น เดินแถวนี้แหละน้องภู รีบรีบ เอาไปไหนดุงดิ้งดุงดิ้งละ ไปไหนไปไหนน่ะ โอ้โห อ่ะเดินเดินไปละ แหมสนุกใหญ่เลยได้ออกมา อะไรจะไปเข้าห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำน้องช้าง ห้องน้ำน้องช้างนะคะ เอาภูเงินจะเข้าห้องน้ำนะคะ ภูเงินไปไหนน่ะ ภูเงินภูเงิน เอาน้องภูหาย น้องภูหายนะคะ ออกมาแล้ว ตัวแดงเลย อ้าวอ้าวอ้าววนวน จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ เด็กชอบแบบสำรวจ อยากรู้อยากเห็น อุ้ยดอกอันนี้ทำไมมันหอมจังเลย โอ้ยแม่มาแล้วเด้อ แม่ไปแล้วเด้อ <laughs> ไป เราได้ยืดเส้นยืดสาย เอาแย่งหญ้ากับคุณแม่อีก อร่อยไหม โอ้โห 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 เล่นใหญ่เลย อ้าอ้า เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ในวัยช่วงที่แบบว่า กำลังแบบอยากรู้อยากลอง อ่ะ จับจับ เอ้า <laughs> อ่ะ เริ่มเก่งแล้ว เริ่มไม่เดินแบบใต้ท้องแม่แล้วใช่ไหม อย่าไป อ้าว มุดแล้ว ออก ออกจากก๊อกน้ำ ออกจากก๊อกน้ำ อ้อม อ้อมไปฝั่งนู้น เอา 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 <laughs> ไปแล้ว บอกว่าเริ่มเก่งแบบว่ายังไงล่ะ ไม่เดินใต้ท้อง <laughs> ได้แป๊บเดียวสักพักหนึ่ง เดินใต้ท้องเหมือนเดิม <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้ กำลังแบบใช้เท้าแบบขุดขุดดินนะคะ กินดอกไม้แล้ว เออ เริ่มเก่งแล้ว ไม่เดินแบบใต้ท้องคุณแม่แล้ว อ๋อ กินเศษหญ้า กินไม่ได้ก็คายทิ้ง โอ้แม่ใบเฟิร์นทำไมเผือกจังเลยอะช้างเผือกหรือเปล่านี่ ตัวเริ่มแบบจะเป็นช้างเผือกแล้วนะนี่
ถูต้นไม้บ่อยแล้วเป็น
อ่า เริ่มด่างแล้ว เป็นช้างเผือกหรือเปล่าครับ โอ้เก่งเก่ง เด็กน้อยเริ่มเก่งแล้วนะคะ ไม่เดินแบบว่า อยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะคะอ้าวไปไหนไปไหน แม้ถ้ามีทางแบบคอนกรีตก็จะเดินสนุกเนาะ ไม่มีก้อนหินเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวหน้าบ้านน้องภูก็ เป็นทางแบบลาดยางแล้ว เมื่อไหร่จะเป็นรถพ่วงนี่น้องภู ฮะ
ใช่เดือน
เมื่อไหร่จะได้เป็นรถพ่วง แม่เพิ่นหูแบบสีเผือกนะคะ <laughs> ช้างเผือกช้างเผือก เผือกครึ่งตัว ออกกำลังกายครับ จะได้แข็งแรง อ่ะ ดูทำดูทำ <laughs> ปะปะโอ้โห เขี่ยก้อนหินก้อนใหญ่มากเลย อย่านะ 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 มา ไป <laughs> แม่บอกเลี้ยว แม่บอกน้องภูเลี้ยวเข้าบ้าน <laughs> แม่ใช้งวงปัดนะคะ เออเออตกท่อนะนี่ โอ้โอ้โอ้ล้มล้มล้ม <laughs> ทางก็ ยังไงล่ะ มาดิ มาดิ แม่ไปแล้ว โอ้โห เสียงใหญ่เลย อย่าหลงแม่แล้วกันนะภู โอ้ย
เอาบ่
ไปแล้ว
เอาเหลือมาเหรอ
ไปแล้ว เข้าคอกแล้วเรียบร้อย อ้าว ยังไม่เข้าคอก อ่ะ ได้ตุ๊กตา <laughs> โอ้ย อ่า เข้าคอกแล้วนะคะ เก่งแล้ว เก่งแล้ว ไม่ ไม่ค่อยเดินแบบใต้ท้องคุณแม่แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ตุ๊กตาหายสัก